เฮ้ย
ลูกมันบ่ได้เติมลมนะ
สันบ่ โอ้สุดยอด เห็นบ่เห็นบ่ <laughs> เอาล่ะเบิ่งเด้อ มือซ้ายต้องซอยพยุงเด้อมือซ้ายโตน่ะเกร็งเกินไป จักซี่ฮะเด้
ข้อยเป็นกัปตันทีมจนฮอดปีที่แล้วเลยเด้
แล้วเป็นหยังเข้ามาเล่นต่อล่ะ
ก็ส่ำนั่นล่ะ
เฮ้ยถูกไล่ออกบ่น้อย้อนว่าช่วยลูกบ่ได้ ก็บอกว่าให้ใส่มือซ้ายพยุงจังซี่
เจ้ากับมือซ้ายนะ ได้เป็นลมแท้คะแนนข่อยเล่นบาส
เฮ้ยอย่ามาเว้า เฮ้ยบอกให้พยุงลูกนี่ เฮ้ย ฮะฮะ ฮะ
ฮะ อะแล้ว เป็นจั่งใดล่ะ
เออ เออ อีหยัง อีหยังล่ะ
กลิ่นเด้ ข่อยใส่ผงซักฟอกกลิ่นใหม่อยู่น่ะ
ผงซักฟอกติ
เห็นบอกว่ากลิ่นสิบ่หายถึงออกกำลังกาย ข่อยก็เลยอยากลองเบิ่ง
โอ้โอ้ มันก็หอมดีอยู่เด้ เป็นหยังหน้าโตจะเป็นจังซั่นล่ะ
ฮะ
พวกเจ้าเองบ่ โอ้โอ้เฮ้ย เฮ็ดอีหยังวะ
กลิ่นเป็นจั่งใดครับ ข่อยเปลี่ยนผงซักฟอกใหม่
กลิ่นซิตรัสสันติ กลิ่นอ่อนๆสดชื่นดี
ซั่นบ่
โอ้ยหอมอีหลีเลยเด้ของฝรั่งสันบ่ โอ้ยอยู่ซื่อๆเปียง โอ้ย